สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเพจเตรียมสอบกพ. By314 นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดถูกใจเพจกดติดตามเพจนะคะ ก็ฝากกดกันนะคะ ก็จะได้รับชมคลิปนะคะ เราก็ทยอยลงเรื่อยๆค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ จากที่เรานะคะได้โพสต์ เป็นโน้ตย่อนะคะว่าดอกเบี้ยนี้ คืออะไรนะคะ ก็จะมีโน้ตย่อเดิมนะคะ ที่เราได้บอกความหมายของดอกเบี้ย แล้วก็ ดอกเบี้ยไม่ทบต้น แล้วก็ดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ก็จะเป็นสูตรย่อๆให้นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างโจทย์สักเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้พอทำความเข้าใจค่ะ ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะมันก็หมายถึง ผลประโยชน์ที่บุคคลหนึ่งนะคะต้องใช้ให้กับอีกบุคคลหนึ่ง เพื่อการที่ได้ใช้เงินของบุคคลนั้น โดยคำนวณเป็นรายวัน รายเดือน หรือรายปีนะคะ จากยอดเงินต้น หรือยอดเงินที่ต้องชำระนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ มันก็คือเป็นยอดเงินนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจากเงินต้นนะคะ สมมุติว่าเราไปทำการกู้เงินใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเงินที่เราต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปจากเงินต้นที่เราต้องใช้คืนนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นการลงทุนหรือว่าการฝากเงินนะคะ ดอกเบี้ยมันก็จะหมายถึงเงินที่เราได้รับเพิ่มเข้ามานะคะ จากเงินต้นเดิมที่เรานำไปฝากถอนออกมาเราจะถอนได้เยอะกว่าเดิม ตัวที่เพิ่มขึ้นมานั้นนะคะ มันก็คือดอกเบี้ยที่เราได้รับนั่นเองนะคะ ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นดอกเบี้ยแบบ ไม่ทบต้นนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยแบบทบต้นค่ะ ดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้นนะคะ ก็คือดอกเบี้ยที่คิดมาจากเงินต้นนะคะ ก้อนแรกของเรานะคะ เท่านั้นนะคะ ส่วนดอกเบี้ยที่ทบต้นนะคะ ก็คือดอกเบี้ยที่จะนำตัวดอกเบี้ยที่ได้จากเงินต้นก้อนแรกนะคะนำมาเป็นเงินต้น ของงวดถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการคิดซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวจะลองมาทำเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างดอกเบี้ยไม่ทบต้นกับทบต้นนะคะ ว่าเป็นยังไง สมมุตินะคะว่าเรา สมมุติว่าเรามีเงินนะคะ สมมติว่าเรามีเงินอยู่ 1,000 บาทแล้วกันนะคะ แล้วก็นำไปฝากนะคะ นำไปฝากธนาคาร แล้วก็ธนาคารเนี้ยให้ดอกเรา ให้ดอกเบี้ยนะคะ 3% ต่อปี ก็ลองมาดูนะคะว่าระหว่างทบต้นกับไม่ทบต้นเป็นยังไง สมมุติอันนี้เป็นแบบไม่ทบต้นนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนสี ตรงนี้เป็นแบบทบต้น ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ ไม่ทบต้นนะคะ ก็ สมมติว่าปีแรกนะคะ ปีที่1ก็ฝาก 1,000 บาท ก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ 3% ต่อปีนะคะ ก็คือ คูณ 3 ส่วน 100 นะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ 30 บาทนะคะ แล้ว ดังนั้นนะคะ ถอนออก สมมติว่าอย่างเงี้ยก็คือเราถอนดอกเบี้ยออกไปละ ในปีที่2นะคะ เงินฝากเงินต้นแรกของเรานะคะ ก็ 1,000 บาท เราไม่ได้ถอนนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิม ก็ 1,000 นี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม จากนั้น ดอกเบี้ยเราก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น 1,000 คูณ 3% ก็ 30 บาท จากนั้นเราก็ถอน ดอกเบี้ยนี้ออกไปนะคะ ปีต่อๆไปก็จะคิดเหมือนกันนะคะ ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะได้รับในแต่ละปี จะคิดมาจากเงินต้น อันแรกเท่านั้นนะคะ ก็คือจาก 1,000 แรกเท่านั้น ต่อไปลองมาดูแบบทบต้นนะคะ ถ้าสมมติทบต้นก็คือว่า สมมติว่าปีแรกนะคะ ปีที่1นะคะ จากเงินฝากที่เราฝากไป 3,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ย เราก็จะได้อยู่ 30 บาท ถูกไหมคะ แต่ว่าเราไม่ถอนออก เราไม่ถอน เราปล่อยค้างให้มันแบบนั้น ก็คือตอนนี้เงินในธนาคารของเราก็จะมีอยู่ 1,030 บาท ใช่ไหมคะ 1,030 บาทนี้อะค่ะ จะกลายมาเป็นเงินต้นของปีถัดไปนะคะ ก็คือปีถัดไปเงินต้นจะกลายเป็น 1,030 บาทนะคะ จากนั้นเราก็มาคิดดอกเบี้ย 3% นะคะ จาก 1,030 บาทนั่นเองนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในปีถัดไปนะคะ ก็จะนำดอกเบี้ยนี้มาคิดเป็นเงินต้นอีกนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะสำหรับดอกเบี้ยทบต้นก็คือนำดอกเบี้ยนะคะ มาคิดเป็นเงินต้นในงวดถัดไปค่ะ เรามาลองดูโจทย์นะคะสำหรับ ดอกเบี้ยไม่ทบต้นกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเสริมความเข้าใจนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่ากู้เงินธนาคาร 30,000 บาท ในระยะเวลา 120 วัน อัตราดอกเบี้ย 12% ต่อปี ธนาคารจะหักดอกเบี้ยไว้ก่อน จะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่นะคะ เราลองมาตีโจทย์กันก่อนนะคะ ลองมาตีความก่อน อันนี้โจทย์เขาถามว่าจะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่นะคะ ตีความก็คือว่าตอนแรกนะคะ ไปกู้เงินมา 30,000 บาท กู้เงินมานะคะ ในระยะเวลา 120 วัน 120 วัน ตรง คืน ตรงนี้ต้องคืนแล้วนะคะ เขาคิดอัตราดอกเบี้ย 12% ต่อปี ดอกเบี้ย 12% ต่อปี แปลว่า ในเงินต้นจำนวนหนึ่งนะคะ จะมีการคิดดอกเบี้ย จากเงินต้นก้อนนี้นะคะ อยู่ 12% ของเงินต้นนี้ในทุกๆปีนะคะ สมมุติว่า เราฝาก สมมุติว่าเรากู้เงินมานะคะ 3 ปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เราก็จะคิดดอกเบี้ย 12% ต่อปีในเงินต้นก้อนเดิมนี้นะคะ เท่าเดิมในทุกๆปีในทุกๆ3ปีนั้นค่ะ มันจึงเป็นที่มาของสูตรนะคะที่ ว่า ดอกเบี้ยนะคะ มันคือจำนวนของเงินต้น คูณกับ อัตราดอกเบี้ยต่อปี แล้วก็คูณด้วยจำนวนปี ก็จะได้จำนวนดอกเบี้ยออกมานะคะ เพราะว่าในแต่ละปีนะคะ ดอกมันจะได้มาใน จำนวนเท่ากันหมดในทุกๆปีนะคะ มันถึงคูณจำนวนปีเข้าไปได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยก็จะได้เท่ากันตลอดค่ะ ในทุกๆปี หรือว่าเวลาเสียก็จะเสียเท่ากันตลอดในทุกๆปีนะคะ ต่อไปเราก็ลองมาทำโจทย์ของเรากันเลยค่ะ อย่างข้อนี้นะคะ เราก็มาดูว่า เขาบอกว่า ธนาคารจะหักดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะ แปลว่าในส่วนของดอกเบี้ยที่เขาต้องคืนนี้นะคะ ธนาคารจะหักไปตั้งแต่ที่เขากู้มาแล้วนะคะ เขาก็จะได้แปลว่าเงินที่เขาจะต้องได้รับนะคะ มันจะเป็น จำนวนที่เขาจะกู้แล้วก็หักกับดอกเบี้ยออกไปแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะที่คือที่โจทย์ถามหา เราก็มาดูกันว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ดอกเบี้ยที่เขาจะต้องเสียนะคะ ก็จะ เงินต้นนะคะ 30,000 คือเงินต้น 30,000 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ ก็ 12% ก็เป็น 12 ส่วนร้อยนะคะ ต่อปี คูณด้วยจำนวนปีนะคะ จำนวนปีนะคะ ในตรงนี้นะคะ ระยะเวลานะคะ ที่เขากู้นะคะ คือ 120 วัน 120 วันนี้นะคะ จะต้องมาแปลงเป็นปีนะคะ 120 วันมันก็คือประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็เป็น 4 เดือนนะคะ ส่วนด้วย 12 เดือน ก็จะประมาณ 1 ส่วน 3 1 ส่วน 3 ปีนั่นเองนะคะ 4 1 4 4 3 12 ดังนั้นนะคะ เราก็มาคิดดอกเบี้ยออกมานะคะ อันนี้ก็ ตัด ตัด 3 ก็ตัด นี่ก็เป็น 100 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ดอกเบี้ย ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เงินที่เขาจะต้องใช้คืนนะคะ เงินรวมนะคะ ที่เขาจะต้องใช้คืนจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ 30,000 บาทบวก 1,200 นะคะ ก็จะเป็น 31,200 บาทนะคะ แต่ว่า ตรงนี้นะคะ ธนาคารเขาบอกว่าเขาขอหัก ดอกเบี้ยออกไว้ก่อนเลยค่ะ หักดอกเบี้ยออกไปเลยนะคะ ดังนั้น เงินที่เขาจะได้รับนี้นะคะ ก็จะเหลือแค่ 30,000 ลบ 1,200 บาทนะคะ ก็เป็น 28,800 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเงินที่เขาได้รับนะคะ พอครบกำหนดเวลานะคะ เขาก็จะต้อง ใช้เงินคืนนะคะ 30,000 บาทนะคะ ไม่ได้เป็น 28,800 บาทนะคะ ครบกำหนดเวลา ครบ 120 วันนะคะ เขาก็จะต้องคืนเงินให้กับธนาคารนะคะ 30,000 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะให้ดูโจทย์ในของสำหรับดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้นเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ